สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่โอจะมาไลฟ์ขายหอยนางรมทรงเครื่องที่โอขายอยู่นะคะ <laughs> ไม่มีมุมไลฟ์ คือโอเป็นแม่ค้านะคะ ขายหอยนางรมทรงเครื่อง สวัสดีมีความสุขค่ะพี่หมอ โอเป็นแม่ค้านะคะ ขายหอยนางรมทรงเครื่องนะคะ ถ้า เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะทานนะคะ สั่งที่โอได้เลยนะคะ หอยนางรมทรงเครื่องของโอนะคะ ใน1ชุดนะคะ อันนี้จะเป็นชุดธรรมดานะคะ ที่โอขายนะคะนี่เซตธรรมดา เซตธรรมดานะคะ ที่โอขาย โอจะขายอยู่ที่100 บาทนะคะ เซตนี้100 บาทนะคะ100 บาทของเราก็จะมีหอยให้3กระปุกนะคะ3กระปุก กระถิน1กรัมนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด1กระปุก น้ำพริกเผา1กระปุก แล้วก็หอมเจียว1กระปุกนะคะ เซตนี้นะคะ100 เดียวค่ะ รับประกันหอยสดหอยใหญ่นะคะ หอยร้านโอสดใหญ่นะสดใหญ่นะคะ แล้วก็ทำใหม่ๆทุกวันนะคะ สนใจสั่งได้นะคะ ที่ Facebook เจ๊โอ๋ หอยนางรมซิ่งนะคะ อันนี้คือหอยที่เรามาจัดชุดนะคะ ตัวใหญ่ๆนะคะ หอยตัวใหญ่ๆนะคะ ที่เรามาจัดชุดขายนะคะ หอยแล้วเราไม่ตัวไม่เล็กนะคะ ใหญ่แล้วสดนะคะ รับประกันได้ มีเรทราคาเป็นแบบกระปุกนะคะ ถ้าเป็นแบบกระปุกลูกค้าสนใจที่ว่าจะรับไปขายต่อนะคะ ก็คือทักมาถามราคาเรทราคาส่งได้นะคะ มีเ
แม่หนูขอไปเล่นกับน้องได้ไหม
รทราคาส่งให้นะคะ อันนี้นะคะ เซตนี้นะคะ เซตนี้จะเป็นเซตพิเศษเครื่องนะคะ ชุดพิเศษเครื่อง อันนี้โอจะขายอยู่120 120ของเราเนี่ยจะแตกต่างจากชุดละ100ยังไงก็คือ ชุดละ120ของเราจะได้น้ำจิ้ม2กระปุกนะคะ พริกเผา2กระปุก แล้วก็ หอมเจียวกระถินบางไปละหอมเจียว2กระปุกนะคะกระถิน2 กรัมนะคะ
ถุงน้ำแข็งอยู่ไหน
เซตนี้120 นะคะ
ถุงน้ำแข็ง
วางไว้อยู่ข้างตรงโต๊ะหน้าห้องพี่ฟุก เซตนี้นะคะ ราคา120 บาท120 บาทนะคะ นี่เลย เซตนี้เลย120สวัสดีทุก user ที่เข้ามาดูนะคะเคาะหัวใจรัวๆให้โอหน่อยนะคะ อันนี้ นั่นแหละวางไว้แม่วางไว้บนโต๊ะนั่นแหละ2ก็กระสอบอะ นี่นะคะ ในราคา120 บาทนะคะ
ไหนไปไว้กระสอบไหน
บนโต๊ะหน้าห้องไอ้ฟุกไง
ไปย้ายไปแล้ว
อันนี้นะคะ120 บาทนะคะสนใจสั่งได้นะจ๊ะราคาไม่แพงนะคะราคาย่อมเยานะคะมีเรทราคาส่ง
เท่าไหร่อ่ะ
มีเรทราคาส่งให้รับไปขายนะคะ
เนี่ยร้านตรงนี้ก็มี
รับไปขายได้นะคะรับไปขายคือแค่สั่งมานะคะโอจะมีเรทราคาส่งให้แบบนี้นะคะอยากได้แบบชุดพิเศษไปขายหรือว่า ชุดธรรมดาไปขายบอกได้เลยนะคะในราคาไม่แพงนะคะแค่ หาออเดอร์มาแล้วสั่งมานะคะเดี๋ยวโอจะ มีให้รับไปขายต่อได้นะคะราคาไม่แพงนะคะไม่แพงเลย นี่นะคะและรับประกันความสดความใหญ่นะคะนี่ชุดนี้นะคะอันนี้โอทำส่งนี่นะคะตอนนี้คือ ที่อยู่บนโต๊ะนี่โอส่งลูกค้าโรงงานนะคะวันนี้ลูกค้าโรงงานสั่งวันนี้16ชุดนะคะสั่งไปขายต่อนะคะ16ชุดนะคะเดี๋ยวโอจะให้ดูนะคะแป๊บนึงนะเดี๋ยวโอจะให้ดู นี่เลยนะคะอันนี้ นี่คือที่โอจะส่งโรงงานเย็นนี้นะคะ ไปส่งโรงงานเย็นนี้นะนี่ สนใจนะคะถามได้นะคะราคาไม่แพงค่ะราคาย่อมเยา มีเครื่องให้ครบพร้อมทานได้เลยน้ำจิ้ม1พริกเผา1หอมเจียว1นะคะนี่1เซต นี่หอย3กระปุกนะคะกระถิน1กรัมแบบนี้นะคะ100 เดียวนะคะในราคาขายปลีกออกขายอยู่100 เดียว ราคาขายปลีกขายอยู่100 เดียวค่ะขายกันไม่แพงค่ะอยู่ต่างจังหวัดไกลๆก็ส่งได้นะคะเพราะว่าเราดองใส่ลังโฟม เขียนชื่อส่งถึงมือทุกคนค่ะเพราะต่างจังหวัดโอก็ส่งอย่างนี้ หรือว่าจะอยากได้แบบหอยเปล่าๆหอยเปล่าๆแบบนี้นะคะเพื่อที่ว่าจะไปขายก็ได้นะคะหอยเปล่าๆแบบนี้ก็มี หอยเปล่าๆแบบนี้ก็มีขายนะคะ หอยเปล่าๆแบบนี้เราก็มีขายให้นะคะ ไม่แพงเหมือนกันนะคะในราคาไม่แพงเหมือนกัน หอยสดหอยใหญ่นะคะนี่เลย หอยมหาชัยค่ะใหญ่สดนะคะใหญ่ทุกกระปุกนะคะเราไม่เคยแต่งหน้านะใหญ่ทุกกระปุก นี่ ให้ดู นี่นะคะหอยโอใหญ่ทุกกระปุกนะคะ ใหญ่ทุกกระปุกค่ะแล้วเราทำกันใหม่ๆทุกวันนะคะสินค้าเรา นี่ค่ะเต็มกระปุกนะคะหอยแน่นเต็มกระปุกไม่หลวมนะคะแล้วหอยสดนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะหรือว่าจะสนใจอยากสั่งไปทานอยากจะอุดหนุนโอนะคะ นี่เลยค่ะ เฟซบุ๊กเจ๊โอ๋หอยนางรมซิ่งนะคะ เฟซบุ๊กเจ๊โอ๋หอยนางรมซิ่งนะคะ โอขายอยู่ในเฟซแล้วก็ขายส่งนะคะขายปลีก คือไปขายเองด้วยแล้วก็ขายส่งด้วยนะคะเซตนี้120 บาท120 บาทนะคะจะมีเครื่องคูณ2ทุกอย่างนะคะกระถิน2กระถิน2หอยจะได้เท่าเดิมหอยจะ3กระปุกนะคะแต่จะเพิ่มเครื่องเคียงขึ้นมาคือจะมีน้ำจิ้ม2กระปุกนะคะ น้ำพริกเผา2กระปุกนะคะ หอมเจียว2กระปุกนะคะเครื่องจะคูณ2ทุกอย่างเลยเว้นหอยอย่างเดียวที่ว่าเราจะคงที่คือหอยนี่คือ3กระปุกต่อ1เซตนะคะเซตนี้120นะคะใครที่ทานเครื่องเยอะๆแนะนำเป็นตัวนี้นะคะใครที่ทานเครื่องเยอะโอ้แนะนำให้เป็นเซต120 บาทนะคะเพราะหอยเรา3กระปุกแล้วหอยเราตัวใหญ่ หอยเราตัวใหญ่เวลาทานนี่ก็คือจะเต็มช้อนมากเดี๋ยว แป๊บนึงนะคะ หมู ขอช้อนคันหนึ่ง เดี๋ยวโอจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวโอจะแกะให้ดูแล้วก็ นี่นะคะ นี่นะคะหอยนะ นี่นะนี่นะ เดี๋ยวดูนะคะเดี๋ยวดูเดี๋ยวโอจะแกะให้ดูนะคะว่า สวัสดีค่ะพี่อ้อ สวัสดีทุก user ที่เข้ามาดูด้วยนะคะสวัสดีด้วยนะคะ ชอบก็กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวโอจะใส่ช้อนให้ดูนะคะนี่ แกะกันสดๆเลยนะเดี๋ยวจะแกะจากกระปุกนี้ให้ดูนะคะ นี่นะคะดูนะ แต่เราก็ปิดไม่ค่อยจะเก่ง นี่แกะให้ดูแล้วนะคะหอยเรานี่ตัวใหญ่มาก นี่นะคะ นี่ หอยที่ร้าน ดูนะคะความใหญ่ นี่นะคะ ตัวหนึ่งเต็มช้อนมาก เต็มช้อนใหญ่มาก ใหญ่โตอลังการนะคะ นี่เลยคำโตๆหอยคำโตๆตัวใหญ่ๆนะคะสดๆ ตัวใหญ่สดค่ะ ใหญ่สดนะคะนี่ อันนี้คือหนึ่งตัว หนึ่งตัวนะคะ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม นี่นะคะ เวลาเราจะทานเราก็ใส่เครื่องเข้าไปเลยนะคะ นี่นะ ใส่เครื่องไปเลยอยากใส่อะไรเยอะก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ นี่ก็น้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดเราก็ทำเองนะคะนี่ น้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำพริกเผานี่โอทำเองหมดนะคะเราไม่ได้ซื้อมานะเว้นหอมเจียวอย่างเดียวที่ทำเองไม่ได้เพราะไม่มีเวลา นี่น้ำพริกเผานะคะ น้ำพริกเผาก็ทำเองนะคะรสชาติอร่อยค่ะ พี่อ้อทานหอยนางรมไหมคะ ทานหอยนางรมไหมคะ เดี๋ยวจะใส่ช้อนทานให้ดูกันสดๆไปเลยนะคะ นี่หอยเรานะคะ เนี่ยราดน้ำจิ้มไปเลย แซ่บแซ่บแน่ๆ ตามด้วยพริกเผาไปเลย ก็ตามด้วยหอมเจียวค่ะ ใส่หอมเจียวลงไปเลย ใส่ลงไปเลยค่ะหอมเจียวนะคะ เลย นี่ค่ะ แวะมาดูคนสวย สวัสดีค่ะพี่ ทานหอยนางรมด้วยกันนะคะโอเป็นแม่ค้าหอยนางรมนะคะสนใจ ทานได้นะคะสั่งได้ค่ะ อันนี้นะคะคือใส่เครื่องครบแล้วแล้วก็ทาน หอยหวานมากค่ะหวานจริงๆอยากให้เพื่อนๆอ่ะ ลองสั่งหอยร้านโอไปทานดูนะคะ กระปุกนึงนะคะจะได้ประมาณ 6-7 ตัวนะคะต่อ1กระปุกนะคะกระปุกนึงในราคาขายส่งนะคะ30กระปุก เรทส่งนะคะ30กระปุก30กระปุกขึ้นไป โอขายอยู่ที่18 บาทนะคะ30กระปุกขึ้นไปส่ง18 บาทนะคะ แต่ถ้าซื้อถูกกว่านี้นะคะซื้อน้อยกว่านี้น้อยกว่า30กระปุกนะคะ ส่งอยู่ที่ราคากระปุกละ20 บาท นะคะ แต่ยังไงก็รับประกันว่าหอยตัวใหญ่แล้วก็สดนะคะเพราะว่าที่บ้านหยอดเองนะคะหยอดกันวันต่อวันจะไม่มีค้างคืนนะคะหอยเราอันนี้เก็บไว้ก่อน ชอบกินอยู่แต่กินไม่ค่อยไหวก็ทำทุกวัน ปิดฝาก่อน นี่นะคะ หอยเราตัวใหญ่ๆนะคะใหญ่ๆสดๆนะคะ สั่งได้นะคะอยากให้ลองสั่งไปทานดูนะคะ สนใจนะคะ add เฟซบุ๊กโอมาก็ได้นะคะ Facebook เจ๊โอ๋หอยนางรมซิ่งนะคะไปดูในหน้าเฟซโอได้นะคะว่าโอมีขายทุกวันมีส่งให้ลูกค้านะคะ ต่างจังหวัด แทบทุกวันนะคะในจังหวัด ก็ส่งบ่อยนะคะแล้วก็โพสต์ขายในรวมร้านอร่อย มหาชัยด้วย ราคาไม่แพงนะคะเราขายกันราคามิตรภาพนะคะ เซตนี้120 บาทนะคะ120 บาทจะได้เครื่องคูณ2ทุกอย่างนะคะ น้ำพริกเผา2หอมเจียว2ซีฟู้ด2แล้วก็กระถิน2กรัมนะคะ นี่เซตนี้เลยค่ะ120 บาทนะคะนี่ เครื่องจุกๆกันไปเลยหอยตัวใหญ่ๆนะคะต้องกินกับเครื่องเยอะๆถ้าเราไม่ทานเป็นทีละคำนะคะก็ ใส่กะละมังล้างหอยก่อนแล้วก็ใส่ไปในกะละมังแล้วเราก็คลุกรวมกันไปเลย เราทำเหมือนยำหอยนางรมอะค่ะเหมือนที่เขาขายตามชายหาดเนี่ยก็คือแบบนี้แล้วก็เอาหอยอะเทลงไปเลยแล้วก็ยำคลุกเคล้ากันไปเลยใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปใส่หอมเจียวใส่กระถิน ใส่น้ำพริกเผาน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปเลยนะคะ น้ำจิ้ม ก็แซ่บ น้ำพริกเผาก็อร่อยนะคะ นี่เซตนี้120นะคะ หรือถ้าใครอยากลองทานนะคะ ในเซตราคาย่อมเยาวเซตละ100นะคะเซตนี้100 บาทนะคะก็จะได้เครื่องอย่างละ1กระถิน1กรัมนะคะน้ำจิ้ม1กระปุกน้ำพริกเผา1กระปุกหอมเจียว1กระปุกนะคะนี่ หอย3กระปุกเหมือนเดิม100เดียวนะคะ100เดียวเซตนี้100เดียวนะคะ เซตนี้100 บาทนะคะ นี่เลยนะคะนี่สนใจติดดูไอ้นี่ด้วยนะคะนี่คือโลโก้ของโอนะคะ บางที่ที่รับไปขายเขาก็ไม่ให้ติดโลโก้ไปนะเพื่อว่า เขาจะเอาไปขายแบบไม่ต้องมีโลโก้เรา ใครสนใจอย่าลืมแวะมาอุดหนุนโอนะคะ หอยนางรมสดหอยนางรมทรงเครื่องนะคะมีขายทุกวันนะคะ เรามีขายทุกวันนะคะ สวัสดีนะคะพี่ขอบคุณที่แวะเข้ามาดูนะคะแวะมาดูโอบนนะคะ เดี๋ยวนะ อย่าลืมมาอุดหนุนโอกันนะคะหอยนางรมทรงเครื่องจ้า หอยสวยๆนะคะหอยสดๆนะคะสั่งที่โอได้เลยนะคะเบอร์โทรติดต่อก็ตามนี้เลยนะคะ นี่เลย ในมหาชัยนี่โอก็ส่งตลอดนะคะส่งมีส่งทุกวันนะคะเบอร์โทรติดต่อนะคะ099นะคะ1595774นะคะ เบอร์โทรของโอนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ประมาณโอ้พรุ่งนี้ไม่อยู่บ้านพรุ่งนี้ไปทำบุญ เดี๋ยววันไหนว่างๆนะคะ เราโอจะมาไลฟ์ วิธีการกรอกหอยที่บ้านนะคะการล้างหอยนะคะ ว่าที่บ้านเราทำแบบนี้แบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกการเข้าชมนะคะ ขอบคุณทุกการดูด้วยค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนโอนะคะ นี่เจ๊โอ๋หอยนางรมซิ่งนะคะ เจ๊โอ๋หอยนางรมซิ่งนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่เลยนะคะ บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนโอนะคะ